รองเท้าปั่นจักรยาน BONT รุ่น Vaypor S เป็นรองเท้าที่ผลิตจากวัสดุคาร์บอนแบบเต็มเท้า มีความแข็งแกร่งน้ำหนักเบา และสามารถปรับรูปได้ตามรูปเท้าด้วยการอบความร้อน ให้การ support เท้าได้อย่างดี และถ่ายทอดแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ระบบ BOA IP1 ให้การปรับความกระชับได้อย่างแม่นยำ และสะดวกมีช่องระบายอากาศและกันสึกที่เปลี่ยนได้ อย่างไรก็ตามรองเท้ารุ่นนี้มีราคาที่สูงเป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับนักปั่นที่ต้องการความเร็ว และความแข็งแกร่งในการปั่นจักรยาน รองเท้าปั่นจักรยาน FIZIK รุ่น Transiro Infinito R1 Knit เป็นรองเท้าที่มีคุณภาพสูงและนวัตกรรม ใช้ผ้าถักที่ให้ความสบายและไม่อับชื้น พื้นคาร์บอนที่ให้การส่งพลังได้อย่างดี และระบบปิดโบอาที่ให้ความกระชับและปรับได้ง่าย มีเทคโนโลยี Volume Control ที่ช่วยปรับรูปทรงและกระชับหน้าเท้า เหมาะสำหรับการปั่นระยะไกลแต่อาจไม่เหมาะสำหรับการปั่นระยะสั้น เพราะโบอาอาจทำให้เสียเวลาในการปิดและเปิด รองเท้าสวยงามแต่ราคาแพง รองเท้าปั่นจักรยาน SHIMANO รุ่น SH-XC702 เป็นรองเท้าที่ผลิตจากวัสดุคุณภาพ แข็งแรง น้ำหนักเบามีพื้นรองเท้าชั้นกลางเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ให้ความ stiff สูงส่งกำลังได้ดี ผิวหนังสังเคราะห์เจาะรูผสานกับผ้าตาข่าย ให้การระบายอากาศได้ดีไม่ร้อน เหมาะกับการปั่นในทุกสภาพอากาศระบบ BOA L6 เป็นแบบ Surround Wrapping Upper ให้การปรับความแน่นตึงได้อย่างอิสระและกระชับ เหมาะกับการปั่นทั้งเสือภูเขาและถนน ข้อเสียคือขนาดของสกรูคลีดยาวเกินไป และไม่มีการปรับความหลวมได้อย่างละเอียด รองเท้าปั่นจักรยาน LAKE รุ่น TX 223 เป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับการปั่นไตรกีฬา เพราะมีการออกแบบให้ความสะดวกในการถอดใส่ และถ่ายเทอากาศได้ดีเนื่องจากใช้วัสดุนูโฟมที่ดูดซับและระบายความชื้นได้ดี และมีรูโพรงบนผิวรองเท้าเพื่อช่วยให้เท้าไม่ร้อนและไม่มีกลิ่น เป็นรองเท้าที่มีหน้าเท้ากว้างเหมาะกับคนไทยไม่บีบเท้าแต่ยังคงความกระชับได้ดีโดยใช้ระบบโบอาในการปรับความแน่นของสายรัดส่วนพื้นรองเท้าใช้วัสดุคาร์บอนที่มีความแข็งแกร่งและเบาเพื่อช่วยให้การถ่ายโอนพลังงานไปยังบันไดจักรยานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รองเท้าปั่นจักรยาน BONT รุ่น Riot TR บวกเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อการปั่นไตรกีฬาและจักรยานเสือภูเขา ด้วยโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ที่แข็งแกร่ง สามารถอบได้เพื่อให้กระชับกับรูปเท้าของผู้ใช้ มี pull tab ช่วยให้สวมใส่ได้รวดเร็วและ Velcro strap เพื่อปิดความกระชับได้ตามต้องการ หน้าผ้าไมโครไฟเบอร์ผสมผ้าตาข่ายถ่ายเทอากาศได้ดี ให้ความสบายและไม่ร้อนอับพื้น EVA Foam ให้ความนุ่มสบายและจุดยึดคลีบ3รูเหมาะกับคนต้องการรองเท้าคาร์บอนที่สามารถอบได้ มีความ stiff สูงและเหมาะกับการปั่นไตรกีฬา